5 4 3 สวัสดีครับ ผมปอยฝ้ายมาลัยพรครับมื้อนี้นะครับพาพี่น้อง มาเบิง ตลาดประยูรรัตน์ ที่ จังหวัดสระบุรีครับ มาเบิงพ่อค้าแม่ขายเพิ่นนะครับ อาชีพ ซึ่งบุคคลต่อไปนี้บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลครับ ซึ่งยายสอนนะครับ หลังจากวางไปคอนเสิร์ตมาเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ มาเบิงครับ ธุรกิจพันล้านครับ เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเดือน
อ้าวสวัสดีครับปอยฝ้ายครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ศิลปินตัวอย่างครับ
ครับ
ไม่ปล่อยเวลาว่าง
ฮะ
ไปเสียประโยชน์
เงินครับ
ต้องทำมาหากิน
พูดอะไรเงิน
มาตามแก้ว อันนี้พูดอะไรก่อนเนี่ย
เจพรครับเจพร
ไอ โอ้นี่บ่
ผู้ชีวิต
อ๋ออันนี้มาลัยพรอันนี้
ผัวยายพรครับ
ตัวใหญ่พรนะ
นี่แหละครับนี่แหละครับที่มาครับ
ตัวแท้ตัวจริงครับ อันนี้ยังขายแน่หรอครับ
พูดหลายครับอันนี้แก้วครับ
โอ้เจล
แก้วซุป เขาเรียกอะไรนะยำมะเขือยาว
โอ้อันนี้ไข่นกกระทา
ไข่เป็ด
เว้ย
ไข่เป็ด
ตัวมันใหญ่
แกงเลี่ยง
ครับ
ต้มเปื้อต้มเปื้อ
เปิดโดนไหมครับเนี่ย
ได้คนท่านพ่อเดือนอยู่ครับ
เอาครับแบบ ให้ซอยสนับสนุนเด้อ
ครับผม
บอกที่ยุ่งให้พี่น้องเพิ่นชัดเจน
ที่อยู่ตลาดประยุรรัตน์ครับถนนบันเทิงนะครับถนนเขาเอิ้นถนนโลกกี
ครับ เป็นตะมวนแท้ถนนไหม
บันเทิง
บันเทิง
หมอสลับนักร้อง
หมอสารนกเรามาเฮ็ดธุรกิจมาค้าขายอยู่นี่
แมนครับ
ครับ
ฝากติดตามน้ำปอยฝ้ายน้ำ
ครับ
นะครับ
และกาความเคลื่อนไหวของยายสอนของผมปอยฝ้ายก็อย่าลืมกดซอยเบิงซอยเชียร์ซอยแช่
แมน
ทั้ง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพร
YouTube ครับ
ครับทั้งท็อปไลน์ไดมอนด์
ครับ
มาเบิงเบื้องหลังของยายสอน
ครับเป็นยายพรครับ
ไม่ยายพร คันส่งจิตใจกันครับ
ครับ
นี่แหละครับ
สากอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
สากก็อยู่นี่แหละครับไกล
สากอยู่ใกล้ๆนี่ครับ
ๆไอ้โชคดีนะ
ครับผมเดี๋ยวเขา
ครับครับครับ
ตามแล้วก็สิไปเดินทางไปคอนเสิร์ตต่อ
โอ้ไป
สวรรณเขต
สวรรณเขตอยู่เมืองเล่าวครับ
เมืองลาว ครับผม
พี่น้องทั้งมุกอาหารทั้งสวรรณเขตอย่าลืมข่าวไปให้กำลังใจกันทั้งบน
ครับผม
มือนี้พักไว้สักก่อนรอบหน้าเด้อกับซิมี่วิดีโอให้พี่น้องให้เบิ่งกันอีกครับ ขอบคุณคร
สวัสดีครัับตามต่อตามต่อ
บ
แซ่บป่ะ ใส่ถุงโลดแซ่บพี่หรอก ผักต้มเขาเอาป่ะ